สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จากกทมถึงจังหวัดสุรินทร์จะระยะทางที่ 505 กิโลเมตรนะคะ ใช้ระยะเวลา 7 ชั่วโมงค่ะ การเดินทางของเรานะคะ ก็เดินทางตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ แล้วก็แวะที่จุดพักรถตรงสระบุรีนะคะ ชื่อเค้กบ้านสวนค่ะ ถึงแล้วเค้กบ้านสวนของโปรดของเรา ต้องแวะทุกครั้งนะคะที่มาจังหวัดสระบุรีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ของโปรดก็คือขอบเค้กเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดินทางต่อจากจังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางตอนนี้ถึงแถวปากช่องแล้วนะคะ ก็จะเห็นทางด้านซ้ายก็จะมีให้ซื้อพวกขนมเปี๊ยะ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงถนนลำตะคอง วิวบรรยากาศก็จะเห็นกังหันลมเลยค่ะ ทางด้านซ้ายก็จะเห็นลำตะคองนะคะ ทุกๆที่เราเดินทางค่ะ และก็แวะกินราบนะคะ ตอนเที่ยง หลังแวะทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อบุรีรัมย์สู่มหาสารคาม ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเห็นวิวบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ตลอดระยะทางที่เราเดินทางเลยค่ะ จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ มาถึงก็เจอคุณลุงนะคะ กำลังปอกลูกตาลค่ะ เราก็ได้กินนะคะ ซึ่งลืมบอกทุกคนไปว่าเรามาทำบุญทอดผ้าป่าที่หมู่บ้านระเวียงนะคะ เราก็เอาซองผ้าป่ามาให้ชาวหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคนในหมู่บ้านนะคะ ว่างๆก็จะออกไปจับปลานะคะ มาทำอาหารค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เราก็มา กินเลี้ยงโต๊ะจีนของงานโรงเรียนบ้านระเวียงตามวิดีโอนะคะ แล้วก็มีปาโป่งสอยดาว มีงานในตอนกลางคืนของโรงเรียนตามวิดีโอที่เห็นเลย เราก็มาเล่นสอยดาวเหมือนกันนะคะ ก็ได้ ของขวัญกลับบ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟบมาม่านะคะ หลังจากชมการแสดงของโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนเติมแรง เพื่อจะทำบุญในวันพรุ่งนี้ ในคลิป EP 2 นะคะ ขอบคุณค่ะ